งาน ทางผู้จัดกำหนดเวลาว่า ไม่กี่ไม่กี่คนสามคนห้าคนก็พอ แต่ใจผมอยากฟังทุกคน <laughs> อยากฟังทุกคนเลย ทั้งเรื่องดีไม่ดีเรื่องอะไรต่างๆที่มันมันเกิดขึ้นอย่างที่เรียนว่า ยุวพุทธศูนย์สองนี่เป็นบ้านแห่งธรรม เป็นบ้านหลังที่สองของพวกเราทุกคนที่สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมามามาช่วยกันใช้ พอใช้แล้วถ้าเกิดว่ามันดีหรือไม่ดีมันมันจะต้องแก้ไขยังไงก็ก็ได้สะท้อนมาช่วยกันรักษามาช่วยกันพัฒนาโดยเฉพาะในหลักสูตร เขาเรียกว่าสิ่งที่ได้จากการปฏิบัติในครั้งนี้ ก็มาเล่าสู่กันฟังมาแบ่งปันบางท่านเคยปฏิบัติมาสิบปียี่สิบปีไม่เคยเจอเลยทางสงบ ไม่เคยเจอเลยทางสว่างเจอแต่ทางวุ่น เจอแต่ทางอะไรก็ไม่รู้แล้วยิ่งปฏิบัติแล้วยิ่ง ยิ่งโกรธหนักกว่าเดิมยิ่งโทสะ
ยิ่ง ขึ้นง่ายกว่าเดิมอีกบางคนเป็นอย่างนั้นนะ แต่บางคนพอปฏิบัติแล้วมัน
ถูกทางถูกที่ ก็มาแบ่งปันมาเล่าสู่กันฟัง ฟังประมาณสักสี่ห้าท่าน ตอนนี้มีของสมนาคุณน้องโก้เป็นหนังสือใช่ไหมคะ นึกว่าเป็นตั๋วเครื่องบิน <laughs> ตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับสหรัฐอเมริกาท่านจะไปไหม <laughs> อ่าก็ ก็เป็นหนังสือไม่แน่ใจว่าหนังสืออะไรแต่ว่าเป็นหนังสือธรรมะเป็นหนังสือที่ดีมีคุณค่าเดี๋ยวน้องวางไมค์ ใครที่อยากจะแบ่งปันอยากจะบอกอยากจะเล่ามีเวลาท่านละประมาณสามนาที แล้วก็ประมาณไม่เกินห้าท่าน อยากฟังคนที่ไม่เคยมาที่นี่เลย มีไหมครับ ไม่มีเลยเหรอ <laughs> อ๋อ ครับผม เคยไปที่ศูนย์อื่นแต่ไม่เคยมาที่นี่มาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมครับ อ๋อท่านได้สิทธิ์เดี๋ยวนี้ <laughs> อยากฟังคนที่ไม่เคยมาเลยมาครั้งแรกเลยเนี่ยก็เรียนเชิญครับท่านหน้าเลย เออ ท่านนั่งไม่ถนัดให้ยืนพูดได้เลยนะคะยืนอยู่ประมาณมุมกล้องนะเออ ท่านนั่งรู้สึกว่า เห็นท่านนั่งเก้าอี้เนี่ยไมค์หยิบไมค์ได้เลยครับเห็นไมค์ไหมเออ แนะนำตัวเองแล้วก็ แบ่งปันหรือว่าเล่าสิ่งที่ประทับใจสิ่งที่ได้ในหลักสูตรนี้นะไม่ต้องย้อนไปถึงอยุธยานะคะ เชิญครับ
ยืนยืนตรงตรงนี้ตรง
เออยืนยืนได้นะตรงนั้นเลยครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน ดิฉันชื่อวรฤทัยตติยะอภิธรรมนะคะปัจจุบันก็ทำงานเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี นะคะก็เอ่อรู้สึก จะบอกว่าได้บุญรู้สึกว่าเหมือนกับ เหมือนกับบุญมีอยู่ทั่วๆค่ะ แล้วเราก็เดินเข้าไปรับบุญ นะคะ ตอนที่จองที่คอร์สนี้ค่ะ เอ่อคือช่วงผู้ตรวจสอบบัญชีจะงานหนักช่วงจนถึงพฤษภานะคะ แล้วก็ถ้าใครมีเพื่อนๆหรือเอ่อลูกหลานทำงานสอบบัญชีจะรู้ว่างานมันจะหนักมากจนถึงพฤษภา ไม่ได้หลับไม่ได้นอน กินข้าวไม่เป็นเวลาตื่นตีสองเอ้ยโทษค่ะ นอนตีสองตีสามแล้วตื่นเอาเก้าโมงเช้า เป็นอย่างนี้ทุกวันนะคะ แต่พอหลังจากพ้นเดือนห้าเนี่ย ใจก็ก็แปลกใจตัวเองเหมือนกัน เปิด Google ยุวพุทธเนี่ยค่ะ เห็นคอร์สของท่านพระอาจารย์มานพ ตอนแรกเห็นรูปท่านโอ้พระอาจารย์ท่านอายุเยอะสงสัยจะไม่ค่อยเหมาะกับเรา เพราะเราเป็นคนชอบทำอะไรเร็วๆนะคะ ท่านคง อืมอาจจะไม่เหมาะกับเรา แต่ก็คลิกไปคลิกมาจองก็ไม่ได้เต็มอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใช้ไลน์ก็ไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจโทรมา โชคดีมากค่ะ ที่น้องเจ้าหน้าที่เนี่ยแนะนำดีมาก แล้วก็เหมือนกับพยายามให้เรามาที่นี่ให้ได้ แต่ว่าเราได้เป็นแค่สำรองใช่ไหมคะ ก็สำรองก็สำรอง ก็ไม่ได้แบบตั้งใจจะมามากค่ะอ่ะสำรองก็สำรองบังเอิญแล้วก็น้องเขาโทรมาบอกว่าได้แล้ว ตอนได้แล้วเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ แต่ก็ไม่เข้าใจว่ามันดีใจเรื่องอะไรเหรอ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบจะซีเรียสมากอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ แต่สิ่งที่ประทับใจนะคะ ก็คือรู้สึกว่า ตอนที่มาปฏิบัติกับพระอาจารย์นะคะ ที่ประทับใจท่านพระอาจารย์มาก เพราะว่า คือตอนแรกเห็นท่านเนี่ย ก็น่าจะเหมือนพระที่เคร่งๆ และเราก็ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยชอบ คือท่าทางกิริยาของเราเนี่ยค่ะ ไม่ใช่คนธรรมะธรรมโมหรือการพูดจาอย่างเงี้ยค่ะ หรือเวลาทำอะไรบางทีเราก็ใช้ขอโทษนะคะใช้ขาเตะอย่างเงี้ยค่ะ หรือหยิบบางกระแทกด้วยนิสัยของเราที่ไม่เคยมาทางนี้เลย แต่พอเรามาเห็นท่านแม่ชีนะคะ เห็นคุณป้าคุณน้าเอ๊ะเดินกันช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เออท่วงท่าสง่างาม อันนี้เราประทับใจหนึ่ง จริงๆเราก็อยากจะมีท่าทางอย่างนี้บ้างนะ แล้วก็พอมาเจอท่านพระอาจารย์นะคะ เอ๊ะพระอาจารย์ท่านก็ไม่ได้แบบ น่าเบื่อนะ ท่านยังพูดพูดถึงท่านเสกโลโซด้วย เอ๊ะโอเค น่าจะไปกันได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ พอตอนตอนแรกเรานั่งอยู่เอ่อตรงตรงนู้นใช่ไหมคะ ก็นั่งไกลเสาบังก็ดีเหมือนกัน จะได้แอบหลับได้ นะคะ แต่พอเรียนวันที่สองนี้รู้สึกว่า โอ้ยอุตส่าห์มาแล้ว จะมาทำอะไรแบบนี้อีกต้องใช้ คือเราเราจะทำงานด้วยทุกเวลาต้องต้องมีเขาเรียกว่ามีผลงาน ไม่อยากไม่อยากจะให้เวลาผ่านไปอ่ะลองสักครั้งหนึ่งแล้วกัน กระเถิบเก้าอี้มานั่งตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆพระอาจารย์หน่อย นะคะ และยิ่งตอนที่ท่านมาสอนการเดินจงกรมอะค่ะ ท่านจะมาเหมือนใกล้ๆเราก็กลัว กลัวกลัวตามแบบว่า ผู้หญิงไม่ควรจะอยู่ใกล้พระมากใช่ไหมคะเราก็จะเกรงๆแต่ท่านบอกอ้าวสะบัดขาแบบเหมือนเดินเล่นๆสิเดินเล่นๆ เราก็นึกมีการสอนแบบเดินเล่นๆด้วยเหรอ ทำไมไม่ไม่สอนแบบเดินให้ อะไรนะที่เราเคยไปเรียนสมัยก่อนค่ะ ยก ย่างเป็นสเต็ปแต่ทำไมท่านมาเป็นเดินเล่นๆเออก็ดีเหมือนกันงั้นเราก็เล่นๆกับท่านละกันก็เดินสบายๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอเราเดินไปแล้วรู้สึกเออมันก็ไม่เล่นนะมันก็หนักจริงๆนะแล้วก็เลยคิดได้ว่าเออชีวิตมันก็มีหนักเหมือนตอนที่เราทำงานหนัก และตอนที่ยกขาขึ้นมาเออมันก็เบา แล้วก็มาหนักอีกเอ๊ะชีวิตเราก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดทุกๆปีนะคะเอ๊ะแล้วชาติที่แล้วเราก็คงหนักอย่างนี้แล้วก็มาเบาเบาตอนที่ไม่ใช่ช่วงหน้างานหรือตอนที่มาทำบุญ มันก็หนักเบาหนักเบาก็เลยทำให้คิดขึ้นได้ว่า เออกลัว พวกญาติญาติหรือคนที่เรารู้จักอะค่ะที่เขาได้รับกรรมเยอะอย่างเช่นมีพี่คนหนึ่งเขาต้องสูญเสียสามีกับลูกที่เขาเศร้ามากเราก็รู้สึกอุ๊ยกลัวไม่อยากจะเจอแบบพี่คนนี้ในชาติต่อไปเงี้ยค่ะก็เลยพระอาจารย์ก็พูดตรงใจเราพอดีเลยค่ะว่า กลัวจน ท่านใช้คำว่า กลัวจนไม่อยากเจอค่ะ เย็นนั้นท่านพูดปุ๊บ เหมือนกับที่เราคิดไว้เลยกลัวจริงๆเลยนะงั้นเราวันรุ่งขึ้นก็ทำให้เรามีกำลังใจปฏิบัติต่อค่ะ แล้วเราก็ รู้สึกพอมาใกล้ๆท่านเวลาท่านสอนหรือว่าได้มานั่งใกล้ๆเราก็นึกถึงอ๋อ ความรู้สึกที่ ท่านมีเมตตาเหมือนกับที่ท่านพระพุทธเจ้าอะค่ะ มีเมตตาสอนตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจค่ะมีเมตตาสอนก็เหมือนคุณครูสอนนักเรียนธรรมดาตามหน้าที่ แต่คราวนี้เราเข้าใจแล้วค่ะว่า คำว่าท่านมีเมตตาสอนโดยที่ อยากจะให้สัตว์โลกเนี่ยค่ะ พ้นทุกข์ตรงนี้จริงๆเป็นยังไง นะคะ ก็เลยรู้สึก เหมือนกับได้ซึมซับความรู้สึกตรงนี้อ๋อเมตตาของท่านคือเมตตาแบบนี้ นะคะก็อยากจะ confirm กับทุกท่านนะคะว่า รู้สึก เอ่อตัวเราเองต้องพาตัวเองเข้าไปหาบุญไม่ใช่รอบุญ ตกลงมาใส่ตัวเรา นะคะก็เลยคิดว่า ในเมื่อเราเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วก็ จะไม่ค่อยชอบสัญญากับใครค่ะเวลาชั่วโมงกรรมฐานก็จะขออาทิตย์เราจะเฉยๆไม่พูดเพราะกลัวทำไม่ได้ แต่เราก็รู้สึกว่าท่านอุตส่าห์ลงแรงขนาดนี้แล้ว เรา ก็ต้องทำให้ท่านเหมือนกับท่านอุตส่าห์มาช่วยพวกเราเราก็ต้องพยายามเรียกว่าทำตัวให้สมกับความเหนื่อยของท่านซะหน่อยอะค่ะก็ตั้งใจว่าว่ากลับไปก็จะปฏิบัติตั้งใจไว้ก่อนนะคะแต่ไม่ค่อยกล้าสัญญากับตัวเองเพราะว่ากลัวทำไม่ได้ นะคะอันนี้คือเราก็อ๋อมองว่าความกลัวเป็นอย่างนี้
ครับ
นะคะคะ
ขอบพ่ระคุณครับอนุโมทนาสาธุครับเดี๋ยวรับรับหนังสือไปหนึ่งเล่มนะครับ
ขอบคุณ
ผมเพิ่งได้เทคนิคว่า ชั่วโมงอธิษฐานนี้ให้ปิดวาจา <laughs> เอ่อท่านอุตส่าห์กล่าวนำแล้วเรามีเทคนิคบอกว่าถ้ากลัวทำไม่ได้แล้วปิดวาจาไม่ไม่พูดตาม <laughs> ก็อยากฟังอีกสักสองท่านนะคะ สุภาพสตรีหนึ่งท่านแล้วก็สุภาพบุรุษหนึ่งท่าน สุภาพสตรี ผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติกับท่านเลย ท่านใดประสงค์ที่จะออกมาแบ่งปันเรียนเชิญครับ ที่ไม่เคยปฏิบัติกับท่านครั้งนี้ครั้งแรกอ่ะเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ คุณแม่ชีผู้ประสานงาน แล้วก็ คุณปรีชาใช่ค่ะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ชื่อธีรวรรณสุดชูเกียรติ ก็ มาไม่ได้ตั้งใจมาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเหมือนพี่คนเมื่อกี้ เห็นรูปแล้วก็สงสัยจะดุไม่เอาดีกว่า <laughs> แต่ก็คือตัวเองติดสภาวะอยู่ที่คิดว่า มันเป็นสภาวะที่มันค่อนข้างจะแก้ไขยากค่ะ ขนาดพูดเนี่ยมันยังขึ้นมาเลย พระอาจารย์ช่วยเอาออกก็ยังมันก็ขึ้นอยู่ตลอดเวลา คือเป็นคนที่ปิติอยู่ตลอดเวลา แต่แล้วทีนี้เอ่อ ไป ตอนแรกก่อนคอร์สหน้าเนี้ยที่ถ้าจะเห็นก็คือมา ของพระครูวินัยทรประเสริฐ แล้วก็มาเจอพี่ กลุ่มหนึ่งแล้วพี่กลุ่มนั้นน่ะเขาก็ ขยันยันขยอว่ามาสักทีหนึ่งแล้วกัน เพราะมันมันติดมากก็มันก็เต็ม แต่ว่าบังเอิญว่าเปิดเปิดดูแล้วรับสำรองพอดีก็เลยลง พอลงมาลงชื่อมารู้สึกจะโทรมาแล้วคุณปรีชารับมั้งค่ะจำเสียงได้ ใจดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวผมดูให้นะเดี๋ยวกดดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าผมมีสิทธิ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยปรากฏปุ๊บ คุณปรีชาก็บอกได้ ก็เลยอ่ะสมัครปุ๊บได้ปั๊บมีอย่างนี้ด้วย <laughs> คือก็ ก็มาแต่ว่า เอ่อพอมาแล้วก็ ก็รู้สึกแปลกใจว่า เอ๊ะ ไม่เหมือนพระรูปอื่นๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเทศอะไรเงี้ย เราก็เมื่อไหร่ฉันจะเทศสักที เมื่อไหร่ฉันจะเทศสักทีเมื่อยแล้วอะไรเงี้ยท่านก็ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ประทับใจตอนที่ คือท่านรู้สึกเรารู้สึกว่าเราเป็นลูกท่านเลยค่ะคือท่านเป็นห่วงมากพอบอกเล่าให้ฟังแต่วันแรกคิดว่าท่านดุแล้วก็ท่านจะคงจะไม่ให้เราพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเรามาแล้วอ่ะเราต้องเอาให้ได้เราต้องทำตรงนี้ให้หลุดก็เลยบอกท่านว่าติดสภาวะนี้อยู่ ท่านก็ถามแต่วันแรกๆยังยังไม่ได้พูดเยอะเพราะว่าอาจจะเนื่องจากมีหลายๆคนอยู่นะคะ แต่ท่านบอกว่าเดี๋ยวให้มาตอนเย็นเดี๋ยวให้มาตอนนี้มาตอนนี้อะไรแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่ท่าน ให้ถามซักถามสอบอารมณ์แล้วก็ มันเลยเวลาฉันมาแล้วอะเราก็กังวลแต่ไม่เห็นมีทีท่าเลยว่าสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะไม่มีทีท่าเลยว่าท่านจะไม่หยุดพูด ก็เลยกราบท่านบอกว่าได้เวลาฉันแล้วคือท่านใจดีมากแล้วก็เมตตามากแล้วถึงขนาดเรียกมานั่งตรงนี้ แล้วเราก็ พูดอะไรเงี้ยท่านก็ ดุเสียงดัง แต่ เนื่องจากเป็นคนปิติตลอดเวลาก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ทีนี้ท่านก็บอกเอามันออกมาแล้วก็ สอนตรงนั้นสดๆเลยค่ะคือ ไม่ได้ เรียกว่านำสภาวะแบบเดี๋ยวนั้นแล้วก็ จิตสู่จิตเลยอะค่ะ แล้วก็จำ แล้วก็กลับไปทำที่ห้องแล้วก็มาส่งอีกท่านก็จะถามอีกได้หรือยังอะไรเงี้ยคือท่านเหมือนเป็นเป็นพ่อเราจริงๆอะค่ะ ที่ประทับใจ ก็ยังไงก็ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณครับขอรับ เอ่อแก้ข่าวนิดนึงถ้าเกิดว่าเช็คสิทธิ์ได้นี่น่าจะเป็นพี่วิวัฒน์ เพราะว่าผมมีสิทธิ์อนุมัติอย่างเดียวแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ฝากใครเข้าไปข้างใน นี่ก็จะฝากจากน้องอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนั้นก็ เอ่อและอีกหนึ่งท่านเดี๋ยวพระอาจารย์จะขึ้นเร็วขึ้นเพื่อให้เราได้มีโอกาสได้มีเวลาเผื่อได้มีข้อซักถามอะไรเพิ่มเติมนอกจากโอวาทแล้วก็ไขปัญหาธรรมเพิ่มเติม พระอาจารย์จะขึ้นเก้าโมงสิบห้าขอสุภาพบุรุษอีกหนึ่งท่านมีไหมครับ มีใครส่งเข้าประกวดไหมถ้าไม่มีผมจะ ให้สิทธิ์สุภาพสตรีเพราะว่าตอนนี้สุภาพสตรียึดของครึ่งประเทศไปแล้ว <laughs> อ่าอ่ามีไหมครับเชิญครับ มีอยู่สองคนมองหน้ามีสามคนมองหน้าท่านหลังๆ <laughs> อ่าถ้าไม่มีเดี๋ยวผมยึดสิทธิ์นะครับมีไหม อ่าน้องหนุ่ม มา เขาไม่กล้านะอ่าผมผมยึดสิทธิ์กันแล้วกันโอนสิทธิ์มาให้สุภาพสตรี ผู้ที่เคยปฏิบัติกับท่าน มาหลายครั้งแล้ว เพราะอะไรมาถึงมาหลายครั้งแล้วใครรู้สึกว่ามาปฏิบัติกับท่านเกินสองครั้งแล้วอยากจะมาแบ่งปันเรียนเชิญครับ ได้ทั้งหญิงทั้งชาย เยี่ยมเลยแสดงว่าเคยปฏิบัติครั้งเดียวเป็นส่วนใหญ่นะ <laughs> พอพอถามบอกว่าใครมาครั้งแรกบอกอ๋อเราเป็นคนเก่า <laughs> พอถามว่าให้ให้คนเก่าออกมาแสดงอ๋อเราเป็นคนใหม่ <laughs> พวกท่านนี่น่ารักกันจังเลย <laughs> ก็มีไหมคะ ถ้าไม่มี เอาปปนิดมานิดมา มามา เอ่อให้ให้ปนิดสามนาทีมาเชิญครับ อ่า อืม อ่ายืนยืนเลยครับไปยืนอยู่ข้างๆฝั่งทางนู้นเนี่ยจะได้ เพราะว่าหัวเข่าเนี่ยน่าจะใช้มาเกินเจ็ดสิบแล้วล่ะ <laughs> เออ
สำหรับตัวเองนะคะ ไม่รู้จักอาจารย์มานพนะคะ มาใหม่ๆ แล้วก็มาคือว่าไว้ใจว่ายุวพุทธ ยุวพุทธนี่ไม่เคยมี มีแต่พระแท้นะคะ แล้วเราก็ได้ แต่เมื่อมาเข้ากับท่านปั๊บ ชอบด้วยที่ว่าคนสอน บรรยาย อย่างทฤษฎีให้เราฟังใช่ไหม แล้วก็ขณะที่เราทำ ท่านทำพร้อมกับเราให้เราดู แล้วก็ตัวเองก็คิดว่าคงจะได้ผลค่ะ เพราะว่าทำได้ทั้งวันไม่เคยเหนื่อยนะคะ มานี่ แล้วจะอยู่ห้องนี้ห้องนี้ยึดไปเลย อยู่ทั้งวันแล้วก็ได้ ถึงยังต้องมา แล้วได้ทุกทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุสาธุกับป้านิดเป็นพยาบาลนะใครอย่ามาล้มป่วยแถวนี้นะเดี๋ยวเสร็จป้านิดนะ <laughs> ป้านิดเอาหนังสือด้วยครับขอบพระคุณครับ คนที่ปฏิบัติกับพระอาจารย์จริงๆเนี่ยจะชอบเดิน เดินวันหนึ่ง สิบสี่สิบห้าชั่วโมงก็เดินตั้งแต่ตื่นมานอนอะเดินอย่างเดียวเดินจงกรมเดินกลับไปกลับมาไม่มีนั่งเลยก็มี ผมเคยทำได้ประมาณเก้าชั่วโมง คำว่าเก้าชั่วโมงนี้คือพักกินข้าวด้วยนะคะ <laughs> ไม่ไม่กินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ก็มาเดินต่อนะไม่ไม่ใช่เดินต่อเนื่องสิบเก้าชั่วโมงเนี่ยไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับนะ จะ เหนือมนุษย์ไปนะ ก็เดี๋ยวพักเบรกเรามีเวลาเข้าห้องน้ำประมาณสิบนาทีนะครับก็เก้าโมงสิบนาทีมาพร้อมกันในห้องนี้เก้าโมงสิบห้า